สวัสดีพี่ๆ พบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อนะคะ 065 เบอร์โทรนะคะ 0659467028 ค่ะ หรือ ID Line 0659467028 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 15 นะคะ รายการละ 300 บาทค่ะ มี 5 รายการนะคะ รายการแรกนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะ ดูแล้วชอบ ดูแล้วใช่ สนใจทักไลน์มาได้นะคะ หรือโทรเบอร์ 0659467028 ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ